วันนี้สตังค์จะพาทุกคนไปนั่งรถบัสไฟฟ้า EVT ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลกันค่ะ แถมบริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายอีกด้วย เหมาะกับพ่อพ่อแม่แม่ที่ต้องการเดินทางมาโรงพยาบาลศิริราชค่ะ อย่างเส้นที่สตังค์ใช้บริการนี้ก็จะเดินทางจากโรงพยาบาลศิริราชไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้า โดยจุดที่สตังค์รอขึ้นรถเนี่ยก็จะอยู่ตรงประตู 5 ตรงข้ามกับตึกศูนย์วิจัยการแพทย์ศิริราชเลยค่ะ รอบรถก็จะมีทุกๆ 20-30 นาที เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ และนี่ก็คือจุดบริการรถบัสไฟฟ้าฟรีค่ะ ภายในตัวรถบัสไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีที่นั่งสบาย เบาะนุ่ม มีราวจับสำหรับผู้ยืน มีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์
และมีพื้นที่กว้างขวางสำหรับผู้ใช้รถเข็น
ที่สำคัญเราสามารถเช็คตำแหน่งเส้นทางรถบัสไฟฟ้าผ่านแอปพลิเคชัน Via Bus ได้ด้วย ทำได้ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Via Bus กดตรงที่สามเหลี่ยมด้านบนค่ะ และเข้าไปที่เพิ่มระบบขนส่ง พิมพ์ค้นหาคำว่าคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ จากนั้นกดเปิดได้เลย เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเห็นเส้นทางการเดินรถแล้วค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ที่มีความจำเป็นต้องมาโรงพยาบาลศิริราชก็สามารถลองมาแวะใช้บริการรถบัสไฟฟ้ากันได้นะคะ